ข่าวด่วนกับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทุบสถิติครับใน 200 ปีเนี่ยศิลปินที่ทำได้มีเพียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่านั้นครับ วันนี้อุ้มอิมนะครับรวบรวมข้อมูลมาครับ ขอบคุณนะครับคุณฉัตรชัยสุวรรณะด้วยนะครับที่รวบรวมข้อมูลสถิติของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับต้องบอกว่าภายในระยะเวลาเนี่ยไม่ถึงปีอุ๋งอิ๋งทำได้นะครับรวมๆแล้วเนี่ยเกือบ100 ล้านวิวนะครับผลงานเฉพาะเพลงอุ๋งอิ๋งนะครับเพลงเดี่ยวตลอดระยะเวลา 1 ปี ยอดวิวของนักร้องที่เมืองไทยครับทำได้แบบนี้มีแต่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่านั้นนะครับหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับติด 1 ในมาแรง 1 วัน 1.5 ล้านวิวนะครับปัจจุบันเนี่ยยอดวิว 30 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับบทเพลงเลือกเขาสาอ้ายนะครับติด1ในมาแรง 1 ล้านวิวนะครับ 1 วันเนี่ยโอ้โหทะลุไป 3 ล้านวิว ปัจจุบันนะครับยอดวิวอยู่ที่ 15 ล้านวิวนะครับโอ้โหเลือกเขาสาอ้ายต้องบอกว่ายอมรับในความแรงจริงๆนะครับทุกคน 1 วันเนี่ยโอ้โหทะลุ 3 ล้านวิวคือสุดยอดมากๆ และก็ยังไม่มีใครทำได้แบบนี้ในเมืองไทยนะครับนะและอีกหนึ่งบทเพลงครับน้ำตาอีหลาน้อยครับเป็นบทเพลงที่บอสโจยมนินเนี่ยแต่งให้กับน้องเองเลยนะครับ1ในมาแรง 1 วัน 1.5 ล้านวิวครับปัจจุบันนะครับเพลงนี้เนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านวิวนะครับ ต้องบอกว่าปังสุดๆนะครับทุกคนและอีกหนึ่งบทเพลงที่ต้องบอกว่ามาแรงสุดๆและเพลงนี้ถ่ายทำ MV ในวันปิดฤดูกาลเลยนะครับนางฟ้าหน้าฮ้านครับติด 1 ในมาแรง 1 วัน 1.1 ล้านวิวนะครับปัจจุบันเนี่ยยอดวิวอยู่ที่ 3.4 ล้านวิวแล้วนะครับต้องบอกว่าบทเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านเป็นบทเพลงหนึ่งที่เต้นได้แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือใส่เต็มจริงๆกับพลังเสียงของน้องนะครับแล้วก็เป็นเพลงเร็วที่มีท่อนฮิตมากๆจนรถแห่หรือว่าวงการหมอลำเนี่ยนำไปร้องกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนางฟ้าหน้าฮ้านต่อมาครับกับอีกหนึ่งบทเพลงที่ดังที่สุดแล้วก็ต้องบอกว่าดังไปทั่วโลกนะครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยเพลงนี้นะครับติด1ในมาแรงครับ1วัน 2.2 ล้านวิวนะครับปัจจุบันเนี่ยยอดวิวอยู่ที่ 16.5 ล้านวิวครับเพลงนี้ต้องบอกว่าดังไปทั่วโลกจริงๆนะครับแล้วก็ติด1ในมาแรงเนี่ย ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับจนต่างชาติเนี่ยอึ้งมากๆครับและติดเทรนด์อันดับโลกด้วยสำหรับเพลงนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น 14 นะครับอันดับที่ 14 ของโลกด้วยเป็นวิดีโอยอดนิยมนะครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยถือว่าเป็นปรากฏการณ์แล้วก็เป็นเพลงกลลำกรแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยทำให้พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับเนี่ยปลื้มปริ่มนะครับเวลาที่ได้ฟังน้องร้องกับบทเพลงนี้เมื่อไหร่นะครับเนาะจนนำมาสู่นะครับเป็นเพลงที่เอาไว้โชว์บนเวทีเลยก็ว่าได้จากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับ ต่อมาครับทุกคนขาดตกเพลงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับและอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับผู้บ่าวคนแรกนะครับล่าสุดเลยเพลงนี้เนี่ย1วันนะครับ 1.3 ล้านวิวปัจจุบันยอดวิวเนี่ยทะยานสู่2ล้านวิวนะครับยังไม่รวมเพลงที่ cover ที่ติด1ในมาแรงหรือเพลงคู่กับศิลปินท่านอื่นนะครับใน200ปีมานี้นะครับประเทศไทยไม่เคยมีใครทำได้แบบนี้ทุกเพลงที่ออกมาติด1ในมาแรงและ1วัน1ล้านวิวเนี่ยต้องบอกว่าอีก 2,000 ปีจะเกิดอีกไหมกับศิลปินที่แบบนี้นะครับทุกคนสถิติเนี่ย 100% ติด1ในมาแรงทุกๆเพลงนะครับอันนี้ก็คือเป็นคุณฉัตรชัยสุวรรณะนะที่ได้โพสต์เอาไว้นะครับบน แพลตฟอร์มหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่าคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆนะครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ได้มีการรวบรวมแล้วก็ขอบคุณนะครับข้อมูลจากคุณฉัตรชัยด้วยนะครับทุกคนก็อย่างที่บอกว่าน้องเนี่ย สร้างสถิติจริงนะครับกับการที่นำเพลงของน้องติดหนึ่งในมาแรงทุกเพลงแล้วก็ต้องบอกว่าติดในมาแรงไม่พอนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือไม่กี่วันนะครับทุกคน ไม่กี่วันเนี่ยต้องบอกว่า เพลงของน้องเนี่ยคือมันไหลเรื่อยๆนะครับไหลเรื่อยๆแล้วก็ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงเลยนะครับก็ถือว่าทุบสถิติสุดๆนะครับทุกคนเนี่ยทำได้เฉพาะศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี้แหละนะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องในทุกๆก้าวในทุกๆการเดินทางด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็โปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรากำลังจะติดตามน้องนั่นก็คือ โปรเจกต์ภาพยนตร์ของอุ๋งอิ๋งและก็พ่อโจนะครับทุกคนที่กำลังจะสร้างนี่แหละอุ้มอิมเชื่อว่านะครับโอ้โห โรงภาพยนตร์แตกแน่นอนแล้วก็เชื่อว่านะครับคนเนี่ยจะแห่ไปซื้อกันแน่นอนนะครับทุกคนนะไปซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วก็ตอนนี้มีคนเหมาโรงภาพยนตร์เนี่ยเยอะแล้วนะครับผลงานอุ๋งอิ๋งถือว่ามาแรงมากนะครับ มาแรงมากจริงๆครับทุกคนเพลงทั้งเพลงทั้งผลงานต่างๆคือโดดเด่นมากๆไม่ว่าจะเป็นการขึ้นชาร์ตนะครับในเรดิโอต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าน้องมาสร้างปรากฏการณ์อีกหนึ่งปรากฏการณ์ก็คือไม่ต้องรอต่อคิวในการขึ้นชาร์ตสำหรับเรดิโอหรือว่าคลื่นวิทยุต่างๆนะครับอุ๋งอิ๋งกระโดดขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งได้อย่างง่ายดายเลยพิสูจน์มาแล้วหลายๆเขาเรียกว่าหลายๆผลงานนะครับที่อย่างเอิ้นฮักนางเอกน้อยผู้บ่าวคนแรกแบบนี้ครับทุกคน ไม่ต้องรอคิวอันดับที่20 30ไต่มา1 5 6อุ๋งอิ๋งโดดมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับทุกคนเพราะว่าเวลาเพลงน้องออกมาเนี่ยต้องบอกว่าความมาแรงก็คือคนเนี่ยแห่ไปขอแบบรวดเดียวจบนะครับแห่แห่แห่ไปขอทุกคนนึกออกไหมครับก็เลยทำให้ชาร์ตเนี่ยมันพุ่งครับมันพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งหลายๆเรดิโอที่เขาจัดอันดับนะครับทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เหมือนกันนะครับของคลื่นนะครับของคลื่นวิทยุต่างๆครับทุกคน นะอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องในทุกๆผลงานนะครับเรารู้เลยว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องตั้งใจทำงานจริงๆแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองจริงๆไม่เป็นคนที่น้ำเต็มแก้วนะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็น้องเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งเลยที่เป็นคนสมควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างไม่ว่าจะเป็นการวางตัวในการทำงานต่างๆนะครับการวางตัวนะครับการประพฤติปฏิบัติตัวการเขาเรียกว่าอะไรการพัฒนาตัวเองอย่างน้องเนี่ยเหมือนตู้เพลงเคลื่อนที่ฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเจอตำหนิอะไรก็แล้วแต่น้องก็นำสิ่งเหล่านี้นะครับไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วนะครับสำหรับลูกสาวนะครับในส่วนของอุ้มอิ้มข่าวกระแสวันนี้มาอ่านข่าวแล้วก็ต้องไปงานต่ออีกครับทุกคนวันนี้อุ้มอิ้มมีงาน รับเชิญนะครับ มีงานรับเชิญเนาะจากห้างห้างหนึ่งนะครับ ทุกคน มีรับเชิญจากห้างห้างหนึ่งที่ต้องบอกว่า เป็นงานที่แบบเป็นงานรีวิวนะครับก็ฝากทุกคนติดตามอุ้มอิ้มด้วยตอนนี้ก็คือดูข่าวไปเรื่อย นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ้มอิ้มก็นะเชียร์น้องแล้วก็ วันอาทิตย์นี้นะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยม่วนซื่นขึ้น103นะครับกับคนลุกทุ่งทีวีนะครับตอนนี้ on air ที่คนลุกทุ่งทีวีแล้วนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ดูแบบว่าอุ้มอิ้มนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ่านคนลุกทุ่งทีวีนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณาละครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารอ support งานน้องกันนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งนะไม่ว่าจะเป็นรางวัลไหนมีเรื่องราวอะไรอุ้มอิ้มจะรีบมารายงานให้ทุกคนได้รับฟังรับชมก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจอุ้มอิ้มนะครับรักทุกคนครับ